วันนี้ 11:34 น.นะครับ 11:34 น.หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับท่านใดจาริกธุดงค์ ออกจากที่ว่าการอำเภอแม่สายนะครับ หลังจากพักเท้านะครับ ช่วงเที่ยงนะครับ
ยกครับยกยกยกลูกยก
นั่งเลยนั่งเลย พอทางนี้ละ
ยกนะ ยกไหวไหมครับ ถ้ายกไม่ไหวจับไว้นะถ้ายกสองครั้งนะ เอาออกโทรศัพท์เอาออกนะครับอย่าถือไว้ วางเลยครับโทรศัพท์ ถอดหมวกด้วยครับข้างหน้าถอดหมวกด้วย
นี่นะครับกระเป๋าครับ ไม่เอานะครับเอาออกก่อนเอาออก เก็บไว้ ยกน้ำ
ครับเดี๋ยวมีเจ้าที่มาขี่รถครับวางไว้เลยนะครับวางไว้เลยครับ
จับของถวายจับ
สาธุสาธุครับผม ตอนนี้กำลังจะออกจาก หน้าที่ว่าการอำเภอแม่สายนะครับ ปัจจัยเก็บไว้นะคุณแม่เด้อหลวงตาไม่รับปัจจัยนะปัจจัยใส่กระเป๋าไว้นะครับ ปัจจัยนะคุณแม่ใส่กระเป๋าไว้เด้อ
ตัง
อันนั้นวางได้แต่สตางค์เก็บ
ครับ เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนครับ ครับแล้ว ยกของขึ้นครับยกของที่ถวาย
ยกใหม่ยกใหม่หลวงตาจะขอให้ใหม่อีกทีนึงสาธุครับผม ครับสิ่งของที่นำมาแล้ววางลงได้เลยนะครับวางลงได้เลยนะครับ
เรานั่งไว้ตรงนี้แหละ
รับเลยพี่
ครับ คนบุรีรัมย์นะครับ
ผมกับบุรีรัมย์คุณแม่คุณแม่อยู่อำเภออย่างครับ
อำเภอพระพาชัย
อ๋อพระพาชัยป่ะ
ค่ะโอ้หลวงตาหนูมีบุญหลาย
ผมอยู่อำเภอบ้านกวด
อ๋อ
อยู่บ่ไกลกันไปไหนดอกเนาะ
นิมนต์ถึงหัวสะพานเลยด้วยค่ะคน
ครับ แม่อยู่อำเภอพระพาชัย อยู่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ อยู่ จังหวัดเดียวกับผมนะครับ
อันนี้หลวงตาให้นะครับ
ตาให้นะครับ
ตอนนี้ขออย่างเดียว
ครับ กำลังเอาอยู่ครับหลวงตากำลังเอามาครับ เดี๋ยวหลวงตาจะมีนมให้นะครับ นี่คุณแม่ นี่ให้ได้เลยเนี่ยพี่มันมาแล้ว ครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
หน้ามองตาเลยครับในหน้ามองตาเลย ในหน้ามองตาเลยครับมองเลย
เงยหน้าขึ้นเลยนะครับเงยหน้าขึ้นเลยครับ
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ อีก1 กิโลนะครับ
ตลาด ไกลไปบุกครับตลาดไกลไปบุก ในหน้าครับในหน้ามองตาเลยครับจับของกิน
ครับสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ
ไม่ต้องก้มกราบนะครับ
พี่ท่าน
ถอดหมวกก่อนนะจ้าถอดหมวกออกถอดหมวกออก
ออกมาจากรถออกมาจากรถหลวงตาบอก
ของให้
หลวงตามอบ นมมอบขนมให้นะครับ
เงยหน้าขึ้นนะครับ เงยหน้าขึ้นครับ
<laughs> ขออะไรหลวงตาถาม <laughs> สาธุ
ขออะไรจากหลวงตา
ท่านแบมือไว้ครับ หลวงตาก็เลยถามว่าขออะไรนะครับ
ขออะไรจากหลวงตา เงยหน้าขึ้นมาครับเงยหน้าขึ้นมาเจ้าของเงยหน้าขึ้นครับ
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้ามองตาเลย
ยก เจ้าของเงยหน้าขึ้นมานะครับยกครับยกน้ำยกน้ำ
อีกไกลไม่ถึงพี่
หลังตรงเงยหน้า
อีกประมาณกิโลถึง
มือจับของถวาย
ที่
ภาคจังหวัด
พักจังหวัด
ครับ
ถ้าอ้อมไปประมาณสัก3 โลครับ
อ๋อ
จากตรงนี้ไปนะ
จากไฟแดงไป
ครับ
ครับ
อ้อมมาจาก เราลัดเลาะเข้ามาข้างใน บ้าน ภาคตะวันออก
สวัสดีญาติธรรมท่านทุกคนนะครับ
เงยหน้าขึ้นเลยนะครับ ตา ยิ้มได้ครับยิ้มได้ตาครับ
กำน้ำเลยครับกำน้ำเลยครับ น้ำเลยเงยหน้าขึ้นเลยครับ
ยกได้ยก
ยกได้ยกครับ เงยหน้าขึ้นมาครับเงยหน้าขึ้นมา เอาลงตา ที่ผีขึ้นนะ ไปมานะ
ครับ 12:11 น.นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม